สวัสดีค่ะ พี่พีมเองนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในสภาพแบบว่า เหนื่อยมากๆค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ ก็คือว่ามันมานอนเฝ้าเฝ้าสามีนะคะ สามีป่วยค่ะ สงสารชีเหมือนกันค่ะ ก็ขอให้ทุกอย่าง หายเร็วๆเนาะจะได้เดินทางกลับตามวันเวลาที่กำหนดคือวันที่สิบเก้านี้นะคะ นี่ค่ะอยู่หน้าห้อง อยู่ข้างในแล้วมันแบบว่าอึดอัดค่ะ แบบว่าก็เลยออกมานั่งอยู่หน้าห้อง นั่งเล่นไอพงไอแพดว่ากันไป ไม่ได้ ถ่ายวิดีโอพี่พิมพ์นานแล้ว ก็เลยมาเห็นสภาพนี้เลยแล้วกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากเสร็จงานสงกรานต์กันแล้ว ทุกคนมีความสุขกันไหมคะ พี่พิมพ์ก็มีทั้งสุขแล้วก็ทั้งเป็นห่วงสามีเนาะ แต่ก็ plan ที่จะมาเที่ยวงานสงกรานต์ที่นี่ แต่พี่พิมพ์ก็แอบแวบไปบ้างกรุบกริบนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆเขาก็ต้องนอนพักอะไร เราก็ไม่ได้ทำอะไร ก็มีญาติ มีแม่ มีน้องสาวอะไรอยู่ พิมพ์ก็แวบออกไปเที่ยวกรุบกริบค่ะ ก็นั่งอยู่หน้าห้องค่ะ เรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยชิวๆชิคๆไป ยังไงก็ขอให้ทุกคนเดินทางขับรถกลับกันอย่างปลอดภัยนะคะ ยิ่งว่าขาเข้ากรุงเทพนะคะ อย่าใจร้อน รถมันติด รถมันเยอะ ก็ค่อยแบ่งๆกันไปนะคะ ถนนก็มีอยู่แค่นั้นนะคะ รีบไปก็แค่นั้นเนาะ ขับรถด้วยความปลอดภัยกันดีกว่านะคะ พี่พิมพ์ก็ เดี๋ยวว่าจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกเหนื่อยมาก คือนอนทุกๆสี่ชั่วโมงหมอเขาพยาบาลเขาต้องมาคอยตรวจเช็คอุณหภูมินั่นนี่นั่นว่ากันไป พี่พิมพ์ก็ตื่นบ้างอะไรบ้างบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทย สวัสดีวันปีใหม่เมืองนะเจ้า ทุกคน enjoy ชีวิตนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย